ก็ขออนุโมทนานะกับญาติธรรม ทางไกลทางออนไลน์นำที่ได้มารวมกันเป็นเจ้าภาพถวาย ภัตตาหารเพลให้ คณะสงฆ์วัดดงกระชู จะได้นำมาคบมาฉัน ให้ครูบาอาจารย์มีกำลังวังชาในการประพฤติปฏิบัติธรรม เฮาเองก็ถือว่าเป็นทักษิณาทานเป็นบุญปุณนิธิส่งขึ้นไปให้ไปฮอดจอดถึงสิ่งที่มัน ความต้องการความอยากได้หนึ่งการกระทำบุญก็คืออยากมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีฐานะอันมั่นคงบ่ว่าแต่ชาตินี้ชาติหน้าเกิดชาติใดภพใดก็ขออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนความทุกข์อย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี อานิสงส์ผลทานทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะที่เป็นเจ้าภาพให้สำเร็จสำเร็จตามความมาดปรารถนา ทานข้าวทานน้ำก็อย่าให้อึดอย่าให้อยากปรารถนาสิ่งใดถ้าเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สำเร็จสำเร็จในทุกทิวาทุกราตรีกาลบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ทุกผู้ทุกคนทุกท่านด้วยเทอญนะกรวดน้ำเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌาตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาอภิวาทนสีลิสสะนิจจังวุฑฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลังเทินสาธุ โมทนานำ ค้าขายได้กำไรงามเด้อล่ะเด้อ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
สาธุสาธุพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาเทวดาคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องตลอดทิวาราตรีกาลเทอญ พิกัดร้านอยู่บ้านหยังเกาะบ้านหนองม่วง
บ้านหนองม่วงค่ะ
ใครไปใครผ่านมาทางด้านดงกระชู แวะได้นั่นร้านอาหารตามสั่ง หนองม่วง ใกล้ๆกับดงกระชูโมทนาสาธุสาธุ